ทันใจมากเลยน้อง โอ้โห เอ้าเอ๊ะเงิน
ขอบคุณครับ ดีนะพี่จ่ายเงินผมพอดีอ่ะ ผมไม่ได้เอาตังค์ทอนมาเลย
เองก็ลืมทุกรอบเลยอ่ะ
ครับ พี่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 อุ๊ย
มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย
ผมยังไม่ได้ทอนตังค์พี่เลยอ่ะ
นี่คือมึงวิ่งมาทอนตังกูเหรอ
ใช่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  เออแต่ผมไม่ได้เอาตังค์มาว่ะ
อะไรของมึงวะเนี่ย กูบอกมึงแล้วไงว่าไม่ต้องทอนอ่ะ
ไม่ได้ เงินตั้งเยอะ เออ งั้นเอางี้แบมือมา แบมือมา เดี๋ยวผมเขียนชื่อร้านผมให้นะ ถ้าว่างๆพี่ก็แวะมาได้เลย พี่จ่ายมาตั้งพันหนึ่งอะกินได้ตั้งหลายแก้ว
จั๊กจี้วะ
เอา งั้นเขียนตรงอื่นก็ได้ ตรงไหนแข็งๆอะพี่
ฮะ อก อกกูมั้ง
พูดแล้วนะ มา แบบนี้จั๊กจี้นะพี่
อืม
อ่ะ งั้นไหลแล้วกัน มา
พอเลย กูมีโทรศัพท์ มึงพิมพ์ชื่อร้านมึงมา
<laughs> เออว่ะ อ่ะ ถ้าโดนสาดน้ำอีกก็แวะมาได้นะครับ คาเฟ่ผมอะมันคาเฟ่เวทมนต์ ผมไล่มนต์ให้พี่หายเครียดได้
ไร้สาระวะ
จริงๆ พี่ไปที่นั่นแล้วลองเล่ามาสักเรื่องสิ
แล้วกูจะเล่าให้มึงฟังทำไมวะ มึงเป็นใครอ่ะกูยังไม่รู้จักเลย
ก็ใช่ไงพี่ เพราะผมเป็นคนแปลกหน้าไง พี่เล่าได้ ผ่านไปสองวันผมก็ลืมแล้ว สบายใจได้
ความจำมึงสั้นจังวะ
เพราะที่คาเฟ่ผมอะมีเวทมนต์ต่างหาก
เสียเวลาวะ
อย่าลืมแวะมานะพี่